ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเพื่อนๆวันนี้พามาทำความรู้จักกับว่านนกคุ้มนะครับ สวยนะครับผมผมโดยส่วนตัวและชอบว่านนี้มากเลยครับ เพราะว่ามันจะมีสีสันสวยงามด้วยครับ ลักษณะโดยทั่วไปนะครับว่านนกคุ้มเป็นว่านที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะครับเพื่อนๆลักษณะหัวของเขาก็จะคล้ายๆหัวกระชายดำนะ หัวเป็นแง่ง ติดกันเป็นพืชอ่ะ คล้ายๆกระชายเลยเพื่อนๆใบแทงขึ้นมาจากหัวใต้ดิน หน้าใบมีลายคล้ายปีกนก ก้านใบยาวก็รูปร่างลักษณะเขาเหมือนปีกนกอีกคุ้มนะครับก็เลยมีชื่อว่าว่านนกคุ้มนะครับเพื่อนๆก้านใบยาวก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรก้านใบแข็งและมีร่องก้าน ใบรูป ใบค่อนข้างกลมนะครับ ปลายใบมนแหลมเล็กน้อย โคนใบมนเว้าเข้าหาก้านใบ ซึ่งว่านนี้จะมีความสวยงามอยู่ที่ใบนะครับเพื่อนๆเนี่ยลักษณะใบเขาจะลายๆมองไกลๆก็เหมือนนกคุ้มจริงๆนะเพื่อนๆถ้าใครเคยเห็นนกคุ้มนะครับ ดอกมีสีขาวปนม่วงเล็กน้อยลักษณะของดอกเป็นสามเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆ การปลูกก็ปลูกในดินร่วนปนทรายหยาบนะครับควรปลูกในกระถางปากกว้างหรือกระถางปากบานทรงเตี้ย ให้กระถางมีขนาดใหญ่พอสมควร เพื่อให้การเจริญเติบโตและการแตกหน่อของตัวว่านเป็นไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่านเขาจะมีหน่อเยอะครับเพื่อนๆเราต้องเอาแบบเวลาปลูกให้มัน ใช้พื้นที่กว้างๆหน่อยเขาจะได้ขยายพันธุ์ได้เร็ว ควรรดน้ำให้ชุ่มทั้งเช้าและเย็นทุกวันนะครับ แต่อย่าลดให้ถึงกับโชกเกินไปนะครับ เพราะว่าหัวว่านเขาจะเน่าได้ง่ายนะครับเพื่อนๆ อย่าลดเยอะเกินแต่ให้ลดเช้าเย็นเขาก็ชอบน้ำหน่อยแต่ไม่ถึงกับลดจนเปียกโชกนะครับ แล้วก็ความเป็นมงคลสำหรับความเป็นมงคลเชื่อกันว่า ถ้าปลูกว่านนกคุ้มไว้ในบริเวณบ้านจะ ให้คุณในการป้องกันอันตรายต่างๆก็เหมือนชื่อเขาครับเหมือนชื่อเขาเพราะว่าคุ้มภัยป้องกันภัย ป้องกันอัคคีภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนี่คือ ด้านความเชื่อนะครับแต่หลักๆคือเขาสวยจริงๆครับดอกเขาก็สวยมันดูทำเป็นไม้ประดับได้ครับเพื่อนๆไปหามาปลูกกันได้ ซื้อขายก็ ราคา ก็ไม่ถึงกับแพงมากนะครับ ใช้ปลูกเป็นไม้มงคลที่คนโบราณเชื่อว่าเป็นว่านที่คอยคุ้มกันอันตรายให้แก่ผู้ปลูกและคนในครอบครัวด้วยนะครับ ทั้งภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากภูตผี ภัยจากสิ่งอัปมงคลต่างๆ และก็พวกมนต์ดำต่างๆ รวมถึงคุ้มครองบ้านให้ห่างจากอัคคีภัยนะครับ เขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับ เอามาจัดสวนอย่างนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆ ผมเห็นเขาปลูกตามตามบ้าน เขาจัดไว้สวยมากเลย เพราะลำต้นเทียมหรือใบมีลักษณะสวยงาม มีลาย ประสีเขียว สีขาว สีน้ำตาล แล้วก็มีแต้มเป็นลายสวยงามครับ แผ่นใบใหญ่ กลางแผ่ปกคลุมกระถาง ว่านนกคุ้มจัดเป็นว่านที่นิยมอย่างมากนะครับ ในขณะนี้นะครับ ในบรรดานักเล่นว่านและผู้ปลูกไม้ประดับ ทำให้เกษตรกรเพาะจำหน่ายเป็นรายได้เสริมอีกทางนะครับ เนี่ยดอกเขาจะสวย แต่ละแต่ละต้นแต่ละไอ้นี่มันจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้มีแบบด่างๆด้วยนะ ที่เขากำลังฮิตกันนะว่านนกคุ้มด่างก็มีตอนนี้ราคาดีด้วยครับเพื่อนๆ ผมว่าหามาปลูกกันนะ เพราะว่าก็ไม่ได้ปลูกยากอะไร เขาก็จะหน่อหน่อเขาก็จะคล้ายๆพวกกระชายอะ หัวเขาครับ หัวเขาไม่ใช่หน่อ หัวเขาก็จะเหมือนกระชายเลย ลักษณะนั้นเลยครับเพื่อนๆ ปลูกง่ายแล้วมันสวยด้วยใบมันสวย การดูแลก็ง่ายนะครับ ส่วนมากเขาก็จะปลูกในกระถางนะครับ บางบางคนบางบางคนเขาจัดสวนเขาจะก่อก่ออิฐก่ออิฐขึ้น เอาอิฐแดงก่อเป็นวงๆแล้วเขาก็เอา ว่านตัวนี้ปลูกนะครับ ว่านนกคุ้มเนี่ยสวยมากเลย ผมเคยไปเห็น ผมเคยไปเห็นที่ที่โรงพยาบาลนะครับเขาจัดเขาจัดเป็นสวน แต่มันเป็นว่านว่านนกคุ้มตัวนี้แหละ เขาเอาอิฐอิฐมอนแดงอะเลาะทำเป็น ทำเป็นเหมือนกระถางแล้วเขาก็ปลูกไว้สวยมากเลย ผมยังคิดว่าผมอยากปลูกไว้ที่บ้านด้วยครับ ถ้าปลูกในกระถางก็ก็สวยเหมือนกันนะ แต่ถ้าเอามาจัดสวนผมว่ามันจะสวยกว่า เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกนะครับ คือคือด้านความเป็นมงคลก็เป็นความเชื่อมากกว่า เป็นความเชื่อว่าคุ้มครอง เหมือนชื่อว่านนั่นแหละครับ เพราะคนไทยส่วนมากเขาก็จะตั้งชื่อให้มันเป็นมงคล เนี่ยครับว่านนกคุ้ม สวยงามครับเพื่อนๆ แต่ละสายพันธุ์จะไม่เหมือนกัน มีหลายอย่างนะครับเพื่อนๆ บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะทำไมของฉันใบอย่างนี้ ลายอย่างนี้ครับ แต่เป็น ว่านนกคุ้มเหมือนกันนะ นี่ครับสวยงามนะบางทีตอนนี้ก็ อย่างที่ผมบอกก็แหละว่าตอนนี้ถ้าเราปลูกปลูกไปฟุกๆกลายเป็น นกคุ้ม ใบด่างก็จะได้ราคาดีนะครับเพื่อนๆอาจจะหลายหลายหมื่นนะจะบอกให้ เผื่อเราปลูก มีบางคนเขามีวิธีปลูกนะครับเหมือน เหมือนทรมานต้นมันนะให้มัน <laughs> ใบมันออกด่างนะครับ <laughs> หาวิธีเอากันแล้วกันเพราะตอนนี้คนกำลัง นิยมและกำลังเล่นกันกับ ประเภทใบ ด่างต่างๆครับ เนี่ยว่านกคุ้มด่างเนี่ยผมก็จะพยายามปลูกให้มันเป็นด่างเหมือนกันตอนนี้ <laughs> เพื่อจะได้ราคาสูงๆมั่งครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยจริงๆสวยจริงดอกเขาก็ เขาจะไม่ต้นใหญ่นะเพื่อนๆจะแตกออกแบบสวยงามครับผมว่า ว่านกคุ้มนี่มันใบมันเหมือนมีเสน่ห์ครับมีเสน่ห์แล้วก็ เห็นแล้วสดชื่นเลยเห็นแล้วสดชื่นแล้วก็ปลูกไว้ หน้าบ้านเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละเราจัดสวนเล็กๆแล้วเราก็เอาว่านกคุ้มมาประดับ ปนกับว่านอื่นๆจะออกมาสวยงามลงตัวมากครับเพื่อนๆไปลองทำดู หามาปลูกได้นะครับเดี๋ยวนี้เขามีการซื้อขายทางไปรษณีย์นะเพื่อนผม น้องน้องที่อยู่ทางเหนือเห็นเขาขายอยู่นะครับเขาขายแล้วเขาก็ส่งส่งเป็นหัวหัวมาทางไปรษณีย์นะครับเพื่อนๆนี่นี่นี่ นี่แบบด่างนะครับเพื่อนๆนี่แบบด่างนกคุ้มแบบด่างเนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ แต่ต้นนี้ไม่ใช่ของผมนะมีเป็นของเพื่อนๆเขาส่งมาให้ครับ ก็อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้จะปลูกยังไงให้มันด่าง <laughs> อยากได้จะได้มีราคา เพิ่มราคาค่างวดขึ้นมาอีกเนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยสวยมากเลยอ่ะด่างๆอ่ะ แต่ยังไงผมก็ไม่ ผมว่าสู้แบบธรรมชาติไม่ได้คือใบที่ว่าลายๆอ่ะลายๆมันจะเหมือนนกคุ้มเลยอ่ะ เหมือนกันมากไม่น่าเขาตั้งชื่อว่า ว่านกคุ้ม มันก็เลยกับประกอบกับว่าคุ้มภัยป้องกันภัยด้วยครับ อันนี้อันนี้เป็นความเชื่อที่ว่าโบราณเขา เชื่อกันมานะครับ แต่หลักๆอย่างที่ผมเคยบอกนั่นแหละว่า พวกนี้เราปลูกไว้ ไว้ดูไว้ ให้สวยงาม เป็นธุรกิจได้นะครับทุกวันนี้เป็นธุรกิจได้เลยว่า เราปลูกเยอะๆแล้วเราก็โพสต์ลงขายได้เนี่ยผมชอบใบอย่างนี้มากกว่านะ ไอ้ด่างๆผมก็ไม่ค่อยชอบแต่มันแล้วแต่คนนะครับเนี่ยผมชอบอย่างนี้ มันจะใบมันจะสวย มีเสน่ห์มาก อย่างนี้เขาปลูกแล้วเขาก็โพสต์ลงขายได้นะครับเพื่อนๆส่งกันได้ทาง เคอรี่ไปรษณีย์อย่างนี้เขาก็ส่งนะพวกเนี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยเนี่ยจะส่งไปอย่างนี้เนี่ยเนี่ยต้นเขาเพื่อนๆนี่มีหัวหัวคล้ายๆกระชายเลย เพื่อนๆเคยเห็นมั่งไหมครับ นี่ครับเอาไปปลูกได้ เอาไปปลูกไว้ทำขายได้นะครับเพื่อนๆเราปลูกเสร็จเราก็โพสต์ขายอะโพสต์ขายลงในเฟซในไลน์อะไรอย่างนี้ คนที่เขาชอบคนที่เขาเล่นพวกนี้เขาก็จะ อยากได้ครับเพื่อนๆดอกเขาก็ออกสวยงามนะ แต่ผมจะชอบพันธุ์ที่มัน ออกลายๆหน่อยอะมันมีเสน่ห์มันสวย ปลูกใส่กระถางก็พยายามหาหากระถางกว้างๆอย่างที่ผมบอกนั่นแหละเพราะว่าเขาจะออกหน่อนะครับเขาจะออกหน่อขยายพันธุ์เร็วนะ พวกนี้ปลูกไม่ยาก พอหน่อเขาแน่นในกระถางแล้วเราก็แยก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 ออก ปลูกขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ ก็ก็ลองหามาปลูกดูนะครับ search หา search หาก็ได้เพื่อนๆ search หาที่ว่าเขาขายต้นนกคุ้มครับมีมีเยอะแยะครับ แต่ก็ต้องดูดีๆนะครับบางคนมันเขาก็เดี๋ยวนี้ก็หลอกเราครับวันนี้แวะมาพูดคุยกับเพื่อนๆแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม